คือจริงๆตอนนี้6 โมงกว่าแล้ว ก็พระอาทิตย์จะตกทางนู้นนะครับ อันนี้ก็คือฝั่งชายแดนพม่าเป็นฝั่งทิศตะวัน ตกใช่แต่ว่าวันนี้เรา ช่วงเย็นเราจะไม่เห็นพระอาทิตย์ตกนะเพราะว่าเมฆเยอะมากเลยความจริงแล้วอ่ะ ฝนมันควรจะตกตั้งแต่ บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามแต่มันก็ไม่ตกสักทีมันไปตกอยู่ฝั่งไอ้นู่นน่ะ เขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ แล้วก็ คือร้อนมากตอนกลางวันให้ตายเถอะ แต่เหมือนจะมาตกเอาตอนเย็นเนี่ยนะ คือเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมา ให้มันมาตกตอนนี้เพราะว่าตอนนี้มันไม่ได้ร้อนแล้วนี่อากาศมันเย็นแล้วครับผม ก็เรากางเต็นท์อยู่ ริมน้ำนะครับผม นี่สะพานมอญเพื่อนๆ อันนี้มันเป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมมากางเต็นท์ที่สะพานมอญ ก็เคยมากางเต็นท์ กาญจนบุรีหลายครั้งแล้ว แต่อันนี้เป็นครั้งแรกที่มากางเต็นท์สะพานมอญ เราคุมไอ้นี่ไว้นะ ผ้าใบไม่น่าจะมีผลอะไรกับเราเท่าไหร่ แล้วก็ฝนน่าจะตกฝั่งนี้ตรงนี้เป็นตลาดที่เราจะไปเดินคืนนี้นะครับ เรารอดูก็ วันนี้วันที่12พรุ่งนี้13อังคารก็น่าจะลงคลิปแรก รีบจริง ไป แล้วก็ไม่รู้ทำไมครับแมวตัวนี้มาจากไหนก็ไม่รู้ เข้ามาเต็นท์เราเฉยเลย จะทำไงกับมันดี ตัวผู้ด้วย มี2ตัว อ้าว มาอีกตัว มันจะเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า ตกใจหมดโดดขึ้นมา ผู้ลุกลานที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน อย่ามาอ้วกในเต็นท์นะ ช่วงเวลาค่ำคืน ของบริเวณ แม่น้ำ กองกะเลียใช่ไหม จำไม่ได้ นี่เป็นสะพานมอญนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเดิน ข้างบน แม้ฝนจะตก พรำๆโอ้ ทำไมมันตกมาตั้งแต่กลางวัน แป้งครับ หนีแมวป่วน ที่เรามารับชม บรรยากาศในตอนคืนของบนสะพานมอญที่ ฝนตกนะครับ ไม่ได้เปิดแฟลชอะไรทั้งนั้นเอาแบบดิบๆไปเลย คือเราจะไปตลาดแต่ก็ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่า ดิบๆไปเลยครับเพื่อนๆ ภาพมืดๆนี่แหละ มันได้บรรยากาศดี ให้ตายเถอะไม่ต้องดูวิว มีแค่บรรยากาศของ แสงไฟ สะพานเปียกๆสายฝน แล้วก็ บุคคล จะสะดุดลื่นล้มกันเนี่ย เดี๋ยวลองเปิดแฟลชดิ ลองแฟลชก็ได้อยู่นะ เห็นบ้าง ไม่ได้ครับ เสียงจิ้งหรีด ร้องตอนที่ฝนตก ฝนเริ่มตกอีกครั้งหนึ่ง ในช่วง ตอนนี้เขาเรียกว่าช่วง จะเข้าสู่เดือน 5ของไทยนะครับ ก็เป็นช่วงที่ ฝนจะเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่มรสุมประมาณ 2-3 ครั้ง แล้วก็ จะเริ่มมีฝนมาเรื่อยๆแล้วก็อาจจะทิ้งช่วง ปลายเดือน มิถุนา แล้วก็มาตกอีกทีช่วงต้นเดือนสิงหามันเป็นอย่างนั้นทุกปีนะ แต่บางทีก็คลาดเคลื่อนมาก เพราะว่าดินฟ้าอากาศ อะไรมันก็ไม่แน่นอนเราจะทำนายล่วงหน้าเป็นปี2ปี มันก็ยากอยู่ แต่ถ้า10 วัน 7 วันเนี่ย เราก็พอคำนวณได้ วิดีโอ เห็นเม็ดฝนด้วยโหพระเจ้า เป็นไงบ้างครับ สำหรับหลอดไฟฝั่งขวามือนี่ก็เป็นสีขาวนะครับซ้ายมือนี่ก็เหลือง กล้องไม่เหลืองครับ ตอนนี้เป็น มีเพียงแค่ผมคนเดียวนะครับที่เดินอยู่บนสะพาน ในขณะที่ฝนพรำตอนนี้ อุ๊ยอะไรผ่านกล้องมา ไม่รู้ว่าทางข้างหน้า ร้านค้าจะปิดหรือยัง ผมได้ข้ามฝั่งไปแล้วก็ขึ้นไปถึง รีสอร์ทด้านบน นั่นอะไรนะ อ๋อคน แต่ยังไม่ได้เดินไปถึงตลาดนะครับ ตอนนี้ถ้าเราไปถึงตลาดด้วยก็ไม่แน่ใจว่ามันยังเปิดอยู่หรือเปล่า ก็เป็นโอกาสเดียวครับ ผมก็ถนัดเดินอยู่แล้วใช่หรือเปล่า พรุ่งนี้เราอาจจะมานั่งเรือ ตรงสะพานลูกบวบตรงนี้นะ ไปดูวัด ใช้มันให้คุ้ม เป๋าตัง <laughs> ให้ตายตรง นั่งเรือใช้แอปเป๋าตัง จะดีอ่ะ เก็บตังไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าปะ ไม่รู้นะเดี๋ยวเราต้องดูก่อน ดูอารมณ์ ใช่ดูอะไรหรอ ตอนนี้เราจะเดินทางเพื่อ ไปหาถนนคนเดินครับว่าจะมีอยู่ป่ะ ตอนนี้เกือบ 2 ทุ่มแล้ว ถนนคนเดินจริงๆคนเนี่ยเดินไป ไม่มีรถอะไรเลย เรื่องขี้เกียจเอามอเตอร์ไซค์ออกมา ทำไมมันโล่งอย่างนี้ โล่งแล้วดูเงียบๆ หรือจะปิดหมดแล้วอะ ขยันเดินจริง ขึ้นเนินนะครับเนี่ยไม่ใช่ เดินธรรมดา เป็นทางลาดชันนะครับ โอ้ย แมสก็ต้องใส่ หรือโดนปรับ 20,000 ไป ถนนคนเดิน เดินมาก่อน ข้าวกล่อง ข้าวยำยำกะเหรี่ยง ไก่ทอด มีเซเว่นอีกสาขาหนึ่ง จะไปหาอะไรกิน ขนม เที่ยวร้านที่หน่อย ไปกินหมูจุ่มดีกว่าวะ เขาจะเก็บมันก่อนหรือเปล่า เขายังจะนั่งกินหมู คนเยอะว่ะ ไปร้าน
หลังจากผ่านช่วงเวลามากมายในแต่ละวัน ธรรมชาติทุกๆอย่างก็กลับมาสู่ปกติ ความเงียบงัน ที่ปรากฏอยู่หน้าสะพานมอญ ทุกๆอย่าง เหลือไว้เพียงเสียงจิ้งหรีดเรไรที่ร้องระงม ผ่านชั่วข้ามคืน และแสงไฟริบหรี่ บนสะพานมอญ